สวัสดีค่ะ ช่องนกเปื่อยอีกแล้ว หมด บรรยากาศดี ลมพัดเย็นสบายสบาย ก็ ถือกล้องตามไปถ่ายถ่ายถ่าย ทุกสิ่ง ลมพัดผ่านหน้า ใบไม้ปลิวไหว ก็ถ่ายทุกอย่างถ่าย ใครบอกว่าจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ ก็จะถ่าย เขาเรียกว่าแบบสบายสบายไม่มีอะไรนะคะ นี่ดอกหญ้า ข้างทางขยะอะไรก็ยังถ่าย เอาแบบชีวิตสบายสบายสบายจริงๆ ดูดอกหญ้าเหมือนกัน ผีเสื้อตัวนี้ก็ยังถ่าย นี่ก็ดอกผักขม คอมมิวนิสต์ไม่ให้ผ่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย นี่ดอกใบกระถิน